เมื่อนี้พี่น้องพามา ให้อาหารไก่พี่แหนแดง แหนแดงแหนแดง แหนแดงนี่ เลี้ยงไก่ใหญ่ไว้ครับเพราะว่าโปรตีนสูง ไก่น้อยเพิ่นมัก นี่ มา พี่น้อง ไก่นี้อายุได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับเกือบฮอดบางตัวก็ฮอดบางตัวก็บ่ฮอด เพราะว่าเราเอามาหลายแม่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ให้วัคซีนรอบแรกแล้วเด้อนี่ให้วัคซีนรอบแรกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ ไก่พื้นบ้านแท้เลือด 100% นี่จะพามารีวิวมึง นี่ก็โรงเรือน ในส่วนนี้ก็เป็นรุ่นพี่เพิ่นอีกนะครับเป็นรุ่นพี่ประมาณ20โต ส่วนคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เขาก็ช่วงเที่ยงๆเขาก็ให้แหนแดงนะครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ปล่อยออกไปข้างนอกเพราะว่าเขาเพิ่นหลายนะครับ สวัสดีเด้อนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงไก่มื้อนี้มารีวิวครับ โอ้จ้าเร็วดิกินดีแท้ไก่นี่ ส่งเที่ยงที่ นี่คอไก่ มีเองครับผม ตรงนี้ก็ช่วงนี้กำลังจะเกี่ยวข้าวนะครับเขาก็เลยบ่ทันปล่อยแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ออก เขาก็ปล่อยเฉพาะหมูลูกขุนนะครับนี่กำลังขุนไก่อายุ2เดือน นี่ครับไก่อายุ2เดือนกำลังขุน กำลังจะขุนอยู่โอ้ลมพัดปิว ห่านให้ โอ้แตกซะ พี่นะครับสวัสดีทุกท่านเด้อนะครับมาเป็นกำลังใจให้นะครับ บ่าวเหลือวิถีชาวบ้านนะครับมื้อนี้มารีวิวคอกไก่ คอกไก่ก็ประมาณนี้แหละครับคอกไก่เขาก็เอาสแลม คุ้มไว้กันยุงระดับหนึ่งนะครับป้องกันยุงระดับหนึ่งป้องกันอุณหภูมิ นะครับนี่ก็คือบริเวณเลี้ยงไก่บ้าน อยู่นี่ประมาณ100กว่าตัว นี่ก็คอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ประมาณ3ตัวแม่พันธุ์ประมาณ10ตัว ปกติใส่หาต่อหนึ่งครับ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พาพี่พาน้องมายาม นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้ก็หมอบอยู่2ตัว เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เพราะว่าเพิ่นก็กำลังปงไข่ได้3แม่นะครับตอนนี้ก็น่าอีกประมาณอาทิตย์กว่าก็น่าจะขึ้นหมอบ ลักษณะการที่เพิ่นเริ่มสัตว์เริ่มผสมพันธุ์กันแล้ว นี่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลือดลอย เห็นบ่พี่น้อง เปีย ตัวนี้ก็รูปหล่อได้ครับนี่อายุประมาณ ตัวนี้ประมาณ4เดือนนะครับเอาไว้จะเป็นพ่อพันธุ์ในเลือดต่อไป เนี่ยครับพ่อรักเพิ่นนี่ครับแต่ตัวนี้อายุหลายแล้วครับ4ปีกว่าแล้วครับนี่ เหินฟ้านี่ครับพ่อพันธุ์ เลือดนักสู้ นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ นี่นะครับการเลือกแม่พันธุ์เราก็ต้องเลือกโครงสร้างที่มัน ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราสิบ่เล่นแบบไก่ลาดนะครับถ้าไก่ลาดก็ มันโครงสร้างบ่ใหญ่เวลาเพิ่นให้ลูกมามันน้อยแหมครับนี่จังตัวนี้ก็ กำลังได้6เดือนมาเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับนี่หวายอาชบานี่ครับอายุ6เดือนนะครับ นี่พ่อพันธุ์นี่ตัวหนึ่งก็อยู่ตรงพุ่น นี่นะครับเราก็เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวที่เพิ่น ใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับเพราะว่าเวลาให้ลูกมากอะลูกเพิ่นก็สิโครงสร้างใหญ่กันถ้าเกิดเราเลือกเอาพ่อแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างน้อยๆ เขาขายเป็นโลนะครับตัวใหญ่ส่ำกันเลี้ยงเวลาเท่ากันแต่น้ำหนักต่างกันนี่ครับ นี่ก็คือคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ก็ห้างไก่ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ3เดือนกว่าเกือบ4เดือนคือกันครับตอนนี้6เดือนไหวได้เป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ บ่แม่นครับชบาครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนี่ครับ นี่ก็รูปหล่อเด้อครับนี่เพี้ย ไก่ลูกคอกเลยนะครับไก่ลูกคอก ไก่นี่ถ้าเกิดเฮาบ่อยากให้มันตีกันนะครับก็ เฮาก็พยายามจะแยกกันออกจากคอกมันเด้อครับเพราะว่าถ้าเกิดแยกกันเมื่อใดหรือว่าเอาตัวอื่นเข้ามาเมื่อใดนะครับตีกันหัวแตกหัวแตนเลยเด้อครับไก่ แอดมินเลี้ยงไก่เป็นร้อยๆนะครับเป็นร้อยๆตัวนี่สิบ่มีตีกันเพราะว่าเฮาสิบ่เอาไก่จากที่อื่นเข้ามา เฮาสิบ่เอาไก่จากที่อื่นเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดไก่ต่างถิ่นเข้ามาปุ๊บเวลาเพิ่นนั่นเพิ่นก็จะตีกันหัวแตกหัวแตนจิกกัน นะครับ ส่วนมากของแอดมินนี่จะบ่มีนะครับบ่มีการจิกกันหน้าแดงหน้าขาด เพราะว่าเฮาให้พื้นที่นะครับ ตัวละเมตร1ตารางเมตรต่อตัว นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ กำลังหมอบอยู่ครับตัวนั้นก็เพิ่นก็ให้ไข่หลายนะครับอาหารก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้ปล่อยนะครับเฮาก็ให้แหนแดง ยามเที่ยงนี่ให้แหนแดงคันว่างก็มาให้นะครับคันบ่ได้ว่างก็บ่ได้มาให้ก็ส่วนมากก็จะให้ช่วงเที่ยง ช่วงเช้าก็แหนแดงที่ผสมกันกับห้ำ หัวอาหาร ให้เพิ่นกิน แข็งแรงเนื้อแน่นนะครับ ค่ำๆเราก็สิปล่อย เพราะว่าเราปล่อยตอนนี้บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวข้าวครับพุ่นน่ะทุ่งนาเพิ่นหลายย้านไปรบกวนของพี่น้องเพิ่น เราก็ ให้เพิ่นออกเส้นออกสายประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนะครับก่อนหัวค่ำ พอได้ยืดเส้นยืดสายหากินหญ้าธรรมชาติ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนคอกอนุบาลลูกไก่ก็อยู่พุ่นนี่ครับ ตัวนี้บ่ได้เอาออกมันก็มาอุดใส่กันตัวนี้ เอา เนี่ยพี่น้อง เขาสิขึ้นหมอบแล้วแต่ว่า เราบ่ได้อันนี้ให้ พี่ นี่ก็ห่างๆสิได้รื้อออกใหม่หมดแล้วครับสิเฮ็ดใหม่หมดในระบบ โอ้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเด้อนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยทักทายกัน ไปต่อครับ นี่ครับ มารีวิว ปล่อยมาท่านใดเข่าเพิ่นหลายบ่ครับมีแต่เข่า ไก่อยู่ทั้งหมดอยู่ในนี่ประมาณ100กว่านะครับกำลัง พัฒนาสายพันธุ์อยู่ กำลังพัฒนาสายพันธุ์เพราะว่าบ่เอาไก่จากทางอื่นเข้ามา ส่วนมากก็จะเป็นไก่ อยู่ในสายพันธุ์ที่เฮา ได้ซื้อต่อเพิ่นมาแล้วก็เอามาขยายเอา คันเฮาเรียกเอาสายพันธุ์อื่นเข้ามาก็ โอ้ไผอาลาด มาเพ่มาเพ่ นี่ครับ ไป เฮ้ย นี่นะครับ มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมนะครับการเลี้ยงไก่การเลี้ยงเห็ดปศุสัตว์หยังก็ตามนะครับเพราะว่าเว้นว่างจากงานเฮานะครับ ถ้าถามว่าสิเลี้ยงให้มันเกิด รายได้ได้บ่นะครับมันก็ได้เป็นเพียงอาชีพเสริมนะครับการเลี้ยงไก่ นะครับการเลี้ยงไก่ถ้าพี่น้องก็สิถามว่าเลี้ยงไก่แล้วได้หลายๆแล้วเอาไปขายไสนะครับ การเลี้ยงไก่นะครับไก่บ้านนะครับผมว่าบ่พอขายดอกครับเพราะว่าการบริโภคไก่บ้านในชุมชนหรือในตลาดนี่ก็ค่อนข้างที่จะยังเป็นตลาดดีอยู่ นะครับถึงว่าราคาบางช่วงอาจจะบ่ดีบางช่วงอาจจะแพง นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณโลละ80โลดันเต็มที่ก็110นะครับอยู่ตลาดช่องจอม ตามเทศกาลนะครับเนี่ยช่วงที่ปีใหม่นะครับช่วงนี้ไก่จะมีราคา น่าจะโลละ100อัพนะครับ100ต้นๆ แต่ก็ช่วงก็มีช่วงโหลดลงมากก็คือช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็เริ่มเทไก่ออกเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่ามันเป็นช่วงที่ไก่มันอยู่ในช่วงที่ เลี้ยงยากนะครับเพราะว่าพอเริ่มเทออกเพราะมันสิเริ่มนับตั้งแต่นี่ตั้งแต่เดือนนี่แหละครับเอาเป็นไก่น้อยแล้วสิไปขายช่วงตรุษจีนมันสิได้ราคานะครับ พี่น้องเฮาครับผมโอเคเด้อครับผมจะได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับไลฟ์สดนี้ขอบคุณทุกการติดตามเด้อนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตรีวิว บุญเหลือบ่าววิถีชาวบ้านนะครับบ่าวเหลือวิถีชาวบ้านต่อนะครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับผมสวัสดีครับ